สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Noi Rungaroon Channel นะคะ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปถัดไปนะคะทุกคน สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ ข้าวกลางวันจ้าเกือบจะเย็นแล้ว วันนี้ คุณยายมากินด้วยจะมีส้มตำ ผัดคะน้าใส่หมูนะคะ มี หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นโอ้ยชิ้นเบลอเลย <laughs> แต่น้ำพริกกินกับหูหมูนะคะหูหมูต้มค่ะ มาข้าวมา นี่หมูย่างจ้านี่กับข้าวสวยนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ คุณยายมาต้องกินโต๊ะต่ำๆนี่นะคุณยายไม่ชอบนั่งสูง
เนี่ยผัก
แล้วก็กินกับผักกาดนะจ๊ะทุกคน มาค่ะมากินด้วยกันจ้าคุณยายก็ไม่ชอบออกกล้องด้วยเนี่ย มากินข้าวด้วยกันจ้า วันนี้มีแขกมามีคุณยายมากินข้าวด้วยจ้ากินด้วยกันจ้า มาค่ะส้มตำนะคะ คุณยายกินเลยค่ะไม่เป็นไรกล้องไม่ได้ไปทางโน้นกล้องมาทางนี้ <laughs> คุณยายมาทานด้วยแต่คุณยายไม่อยากจะออกกล้องเนี่ยถ่ายตัวเองดีกว่าเนาะ <laughs> มากินข้าวจ้ากับข้าวหลายอย่างนะคะ ทุกคน ช้อนอยู่ไหนนะเนาะโอเคมา กินเลยมา ส้มตำอร่อยอร่อยตำเองกับมือเนี่ย เผ็ดก็เผ็ด อร่อยก็อร่อย มา
กินพอ
กินเลย
กินแม่กิน กินเยอะๆจะได้แข็งแรง
ส้มตำ
บอกว่าไอ้เรื่องเราไป ตำมาตำกินข้าวไม่ได้
คะน้าหมกหมู
มันมีเผ็ดๆเงี้ยดีอะเนาะ
ครับ
หมูธรรมดาไม่ใช่หมูกรอบ
เผ็ดๆเค็มๆหน่อย
ไม่ใช่สามชั้น อร่อยนะคะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
ส้มตำอร่อยไหมคะคุณยาย
อือฮึ มีตำอร่อย
อร่อย
กรอบดีด้วยเนาะ
คุณยายบอกอร่อยเห็นไหมกรอบด้วย
ผมซื้อมาสองลูกเป็นลูกเล็กๆลูกไม่ใหญ่ ถ้าซื้อลูกใหญ่มาแล้วปอกทีเดียวปอกมันก็อย่างเงี้ย
อร่อยทั้งนั้นอะไรก็อร่อยอะเนี่ย
มันเสีย
อร่อยทุกอย่างคุณยายบอกอร่อยทุกอย่างกินเยอะๆค่ะคุณยายอายุเท่าไหร่คะ ตอนเนี้ย วันเนี้ย
จำไม่ได้
เลขเอ็ด
90 91เหรอ
อือฮึ
91แล้วเหรอ
อือฮึ
แข็งแรงไหมคะ
91 ลูกจะมาวันเกิดนี่เหรอ
ลูกสาวจะมา
ถ่ายเห็นหน้าคุณยายหน่อย
มา
ไว้ลูกให้หลาน
ไม่เอา
คุณยายไม่เอา
ดู
ไม่เอา
<laughs> ค่ะ หมกหน่อไม้ด้วยนะวันนี้ หน่อไม้ก็อร่อย หมูเยอะๆ <laughs> ไข่หมูเยอะ
ไม่อ้วนหรอกของนี่ไม่อ้วนหรอก
แม่ไม่อ้วนไอ้น้อยไม่อ้วน
นี่ลูก ออกไปทำงานได้เลยได้
ครับ
อ๋อกินเยอะ <coughs> กินเยอะ อร่อยก็กินเยอะ หน่อไม้ก็
ตาแกชอบกิน Mexican food ทำไมไม่พ่อมันเผ็ด
อืม
มันชอบกิน
ชอบเผ็ด
หมูย่าง หมูย่าง หมักนุ่มๆ
หมูก็นิ่มดีนะหมูก็เปื่อยดีนะ
นุ่ม
มันก็อร่อยทั้งนั้นแหละแต่นี่ว่าเราไม่อยากกินเยอะ
ข้าว
มันถูกพัดลมกันมันเลยแห้งตรงนั้น
ผัดคะน้า ยกเอา <coughs> ส้มตำเห็นไหมคะ น่ากินทุกอย่างเลย มาโชว์อย่างนี้ดีเนี่ย นี่หมกหน่อไม้ ถ่ายไปทางโน้นได้เจอคุณยาย คุณยายไม่เอา <laughs> หมูย่าง อร่อยนะคะ ยังมีอีก ยังมีอีก <coughs> หูหมูจ้า หมูต้มเปื่อยๆ จิ้มน้ำจิ้ม เผ็ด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  เห็นไหม สีสันจัดจ้านน่ากิน ตามด้วยผักเนี่ย กินกับผักนะ ส้มตำ เบียร์ไม่เอา ไม่ต้องยื่นมาค่ะคุณพี่ <laughs> เอา คุณพี่กินไป อร่อยทุกอย่างเลย ขอบคุณนะคะ ทุกคนสำหรับที่เข้ามาชมคลิปนี้ตั้งแต่แรกจนจบค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
แล้ววันพฤหัสเราทำอะไรกิน วันพฤหัสเราทำอะไรกิน
เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ยังไม่รู้
บ๊ายบาย
แล้วเดี๋ยว